ป้าว่ายังอันนั้นน่ะเอามานะแม่
ยังถือยังมาเสือกกับยัง มาแล้วพี่น้องเอ้ย หัวนางแดง มาแล้วบ่าวลาวกำลัง
อ่าได้เห็ดมาบ่ซะบ่แม่นไปหาเห็ดนี่บ่จ้ะ
ไปหาของกินให้เมียบ่
อ๋อ
คือมีเสือกนำบ่วะเฮ้ยสิถือเสือกไปหยังเอ้า
ได้ สบายดีสบายดี
เด้อเด้อ
เออสบายดี
เออเนี่ยไม่แน่
อันนี้บ่อาหารให้เมียนะ
เบิ่ง
กินบ่ได้เลยตอนเอื้อยซื้อ
โอ้เอามาต้อน
โดย
เอามาใช้เห็ดน่ะ
ไปหาอยู่
อ๋อไปหาเฮิงเฮาได้อ่ะน่ะ
เมื่อเช้านี้
อ๋อไปหาเห็ด
โดย
หน่อไม้นี่สิมาให้เมียกิน
โดย
<laughs>
ได้ซำนี้เอาซำนี้
เฮ็ดบดเลยเมียกินบ่ได้
บ่ได้ว่าอันนี้เฮ็ด อันนี้เฮ็ดกระแดงตัวนี้เฮ็ดอ่อน
อ
อืมื
ม ไปไปโห
ไป
เกิดไปพุ่นแหละ เสือกนะมาเฮ็ดหยังจะเสือกนะ
ข่อยกำลังจมอยู่ฮะ
มาผูกงัวบ่หรือผูกหมูผูกควายบ่
ดู
โอ้
ให้
บ่าวล่ากำลังจมอยู่บ่เห็นเด้อกำลังว่ามาก็สิหายเพิ่นแล้วว่ะ
นี่ว่าไปหาเฮ็ดตอน เขาก็ ยังไปหาเฮ็ด
ไปหา
กินแล้วบ่ข้าวนะ แล้วแล้วไปเฮ็ดสวนซอยหมู่นะ
ยังมันเล็กน้อยแล้ว
ยังบ่แล้วอีกอยู่
แล้วเฮ็ดไปอีกอันนี้เขาให้เฮ็ดไหม
อ๋อ
อ่ะพอไร
ยังบ่แล้ว
โนตัวนี้เฮ็ดต่ออีก
เออนั่งนั่งนั่ง นั่งก่อน โอ้ยเนาะ กว่าจะเจอได้
ตามตัวยากได้
ไปหาเห็ดซั่น
ไปหาเห็ดมาฝากอีก
อืม
อืม
ไปหาเห็ดมาผ่า
เป็นในท้าระบอกสั่งนะ
บ่ได้ถามเลย
อะไร เราอยู่เฮือนอยู่บ่
โด
อะไรอะไรน้ำแข็ง
อ๋อคือคือไปหานี่เจอเลยเนาะ แม่นบ่
บางทีเจอกันเขาไปเกไปเกไหมเผาถ่านน่ะ
โอ้กะเพราถ่าน
เออ เจอก็เจอก็เจอแน่นอนมื้อนี้
เจอแน่นอน
ดูเจอใช้เวลา
เจอแน่นอนมื้อนี้พี่มานั่งสินางแดง สิไปไส เออลูกให้อีกแหละ
ผักอันนี้คือกินวะ
อันไง
พักหยัง เบิ่งฮะ บ่เอาบ่เอามาเบื่อกันติเฮ้ย
บ่เคยกินแล้ววะ
เอามาเบื่อกันบ่จักนี่ อ๋อผักขะเมกนี้
เออ
อากาเมกกินแล้ว
เคยกินวะ เออ
ผักขะเมก
กินกับป่นกบ
อันนี้กระเด้ง
อืมอ้าว บ่าวลาวมักกิน
ได้เติบ อืม
กินให้สมใจ
ได้ทั้ง ได้ทั้งเห็ดกระแดงได้ทั้งเห็ด
ดู
แห้ง
เห็ดอ่อน
เห็ดอ่อน
เห็ดแห้งมาสั่น
เมื่อวานนี่ก็ได้ กบกับเขียด
อ่า
ฝาก
พอดีเลยเมื่อป่นใจกันนั่น
เออแต่
กบ
แต่เทื่อหน้านะ
อืม
เขียดน้อยนะบ่จ้ามากระสร้างเด้อ เขียดโม่น้อยนะลูกมันน่ะ
ดู
เอาแต่แม่มันตัวใหญ่ๆลูกมันปล่อยไว้ให้มันใหญ่ <laughs> เพราะว่าเอาไปมันก็ตายซะ
นะ
กินนำบ่ทัน อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิเซอร์ไพรส์ซุมเพิ่นทั้งผัวทั้งเมียหั่นแหละ เนาะมีของสิมามอบให้ เจ้าให้ข่อยซ้ำนี้เออข่อยก็สิมีของมาให้เจ้าคือกันอีก
มีสำนีให้
ลูก
เออ
สำนี
ลูกอัน
ข่อยก็สิ ข่อยก็สิมีของมาให้เจ้าเนาะ ให้ซ้ำนี้ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจแล้ว
โอ้จะให้อันนางแดงอัน
บ่กินบ่ได้
ลงมาโยกน้ำผัน ลูกไหายเลย
เฮ็ดได้ไดซะ
จังหน่อยจังหน่อย
เอาลูกกินนมอีกซะบ่
เอากินกับพามันกิน
พอวางได้นี่
อืมเฮ็ดก็ได้
ไปแส่มันก็อ่อน
อืม
วางได้นี่เอาปลาให้เพิ่นน่ะเนาะ
อืม
เอาปลาให้เพิ่นแล้วว่าเพิ่นสิเฮ็ดกินหั้นแหละ กำลังคิดกันอยู่ว่าสิไปตามตัวผัวเจ้าอยู่ไสเด้วะ
ตอนเฮ็ดพวกออกนั้น คิดว่าสิจงไว้ก็บ่เห็นโทรก็บ่ติด
อื
หลายเติบอยู่ได้เฮ็ดปวก
ม
คู่ปลายบ่
บ่กินบ่
บ่แม่นกินก็พอกินเรือแล้วกินนะ
อ๋อ
แต่จงไว้ว่า ยันหลายขึ้น
กะ ให้ผัวนี่แหละไปยกโลดหรือว่า ให้เมียลงมานำบ่
อืม บ่เบิ่งก็ไปเบิ่งก่อน
อ่ะจะไปเบิ่งดู จะไปเบิ่งหยัง
หาคนมาเบิ่งของอะไร
เออ สิให้ไปยกของไปเอาของพี่น้องเอ้ย อยู่ในรถนำกันเนาะว่ามีพี่ช่างแน่ นะ ว่ากินข้าวเที่ยงติ
โด บางทีก็กินแต่เมื่อเช้านี้กินอิ่มๆแล้ว โอ้
อ๋อ
บ่ายๆพุ่นแหละจึงกิน
เป็ดน่ะบ่อยากขายบ่เป็ดตัวนี้น่ะ คือปล่อยมันไป
โอ้อยู่นำสระ
มันหมุนไปแล้วเห็นมันบินปุบปับปุบปับอยู่หั่นเดี๋ยวมันบินไปเลยได้อหาเด้อหั่น
บ่มันอยู่นั่นแหละ
<coughs> มันบ่มีหมู่เด้
มันสิไปทาง
บินหาหมู่มันแล้วเฮ้ย เนาะเป็ดเคยอยู่กับหมู่
แม่นแม่น
อืม ไก่ได้หาซื้อง่ายอยู่บ่
ไก่น่ะ
แม่น คือ
ไก่น่ะเขาขายแต่บางช่วงนะเขาบางทีนี่เที่ยงตัวนี้ก็เขาขายเป็น ตัวละเซนละเซนนะตัวใหญ่ๆโลดนะ
คือสมมุติบ่าวลาว
สิบตัวเราว่า
แม่นสมมุติบ่าวลาวอยากซื้อจักสองโตนี่สิได้บ่
จังหวะอะไรสิตามเบิ่ง
ตอนนี้ คือ
ตอนนี้นี่
คือมื้อนี้แล้วได้ ซื้อปันกันคนละโตนี่
จังหวะ จังหวะ บ่ได้ไปทะเลาะถามเบิ่ง
สิซื้อ ให้เมียเจ้ากินตัวหนึ่ง
อืม
แล้วบ่าวลาวก็สิซื้อเอาตัวหนึ่งสิซื้อมากินคือกันเฮาก็เด้ บ่ได้ซื้อมาเลี้ยงดอก เที่ยงนี่บ่
โน่
เออ เพราะว่าสิซื้อ
เขาขายหลายเติบอยู่
ซื้อมาให้เมียจะกินแล้วบ่มีแนวอยู่แนวกินแล้ว สิให้แกงใส่หัวปีว่าสิกล้ากินอยู่บ่หัวปี
กล้ากินบ่
กล้ากิน
ดู
อ่าผัวน่ะกล้ากินหั้งเมียบ่กล้า
เรากินแล้วนะ
กินแล้วบ่
โน่
เออ
กินโลดมัน
หากลองกินเทื่อหนึ่งแหละ
มันบ่เป็นหยังดอก
สิเป็นหยังเนาะ
หัวปีเนี่ยบ่ผิด ออกมาก็กินโลดเพราะว่าบ้านข่อยก็กินกัน
อืม
เอาแบบ
ลูกกินนมบ่นางแดง
พี่น้องคนไทยของ เพราะว่าบ่มีน้ำนม น้ำนมบ่หลาย
มันก็เลย
แบบมันกินบ่อิ่ม
สิกินอยู่บ่ปลายกล้วยนี่
เรียกแบบ ฮะ
ปลายกล้วยมันมัน ออกแล้ว
เออปีมันน่ะ
เออพี่มันน่ะ
บอกไว้ให้เมียจ้ะซะ
ปลายกล้วย
บ่กินกินบ่ได้
อันนี้
กินแต่คลัมปี้
กะหล่ำปีได้บ่แม่น
เออ
ปีกล้วยได้
อันนี้อันนี้พี่กล้วยนี่
ฮะ
ท่านสิมาจะกินสิปิด
แต่ยังอยากกินบ่ได้
สิมาบ่ได้กินบ่อยากกิน
อันนี้
พูดเลย
เข้าใจคนละคนละเรื่องกันเจ้า
โอ้
<laughs> แล้ว
กินอยู่บ่ว่าตาม
บ่เคยกิน บ่
บ่
ตั้งบ่เคยกินหรือว่าคาร่ำ
บ่เคยกินกินเคยกินอยู่แต่ว่าบ่มัก
อันนี้ตัวบ่มักกิน
อ๋อ
บ่มักกิน
บ่มักกินก็คือให้เมียเจ้าน่ะกิน
หรือว่า
ให้มีน้ำนม
แม่นได้ลูกน้อยเป็นแม่ลูกอ่อนแหละบ่กล้ากินย้านผิดกรรมแบบนี้บ่หรือว่าจั่งใด
เจ้าบ่เคยกิน
หรือว่าตั้งบ่เคยกินเลย
กินอยู่แต่อันนี้บ่มัก
อ๋อบ่มัก
เคยกินแต่บ่มักกิน
เว้าให้เมียกินได้ ให้มันมีน้ำนมอะนะหล่อเลี้ยงลูกแนวนี้นะ
ถ้ากินแล้วน้ำนมมันสิมาแห้งเลย
แม่นถ้ากินหัวปีน่ะน้ำนมสิมาแห้งนมนี่ก็สิเบ่งขึ้นอีก มันเบ่งขึ้นเด้แบบว่าน้ำนมมันแห้งเด้
นมข้าว
<coughs> นมห้าวนะ ปัดย่านพี่น้องเอ้ยบ้าน จักแนวสิว่า ไปไปไป
ไป
ไปว่าแตง
อีบ่นางแดงนางแดง นางแดงมานี่เขานางแดง
ไปไป
ไป นักหน่อย มานอนมาหาเลย
จะจ่อยกันจังเล็กจังน้อย เอาทางหลังก่อนบ่ เอาไว้ทางหลังกระบะพุ เออ ทางกระบะพุ่นว่าซั่นมีพี่สังแหน่ <coughs> อ่าแต่เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเปิดให้ อ๋อโธ่นางแดงยิ้มไปเปื่อยเลยอ่ะสบายดีก่อนจะบ่ทันได้สบายดี
สบายดีแม่จะบอก
สบายดีสบายดี
ยังไปผัวน่ะขึ้นไปเออเอาบ่หมอเวียดเนี่ยมันคือขี่รถไปรถมาก็เลียวเบิ่งอยู่อ่า
น่าสนใจอีหยัง
ไก่อยู่
อืม
อันยังอันนี้นางแดงหู้อยู่บ่
โห
ตัวนี้นะ
อีหยังอีหยัง
อีหยัง
อามาเฮ็ดหยังผัวเมียหู้อยู่บ่
อีหยัง
เขามาเฮ็ดหยังอันนี้กระซ้ำ
กระซับยัง
เออเอาลงมาตู้ลงมาพี่ไว้พี่
เออ ดูลงมา
เออเอาลงมาไว้พี่หมอๆเบิดแล้วเจ้าก็ลงมาบาดนี้แล้วก็มาโยกไป
อืม
คือนักแท้คุซื่อๆก็ดีเนาะหัวปีคือให้มาหลายแท้นี่กินเด้อเจ้าซื้อมาให้ให้กินเด้อบาดนี่แม่นน้ำนมสิได้มีน้ำนมเด้นมสิได้เบ่งได้ฟองเลยอ่า
แกงใส่ไก่
แกงใส่ไก่ไก่ก็สิให้ไปซื้ออีก
คือไก่มา
เอาเว้าเรื่องหัวปีบัดยืนยืนเซ่ออยู่บาทนี่เอาลงมา
เออก็เดี๋ยว
ยืดอันซึมระยะนี่บ่
อ่า เออป้าบาทนี่เอาไปบาทนี่พากันยกไปเตียงพุ่นแหละ
ฮะ
เดี๋ยวสิยกซอยดอกเอาตัวใดก็เอาเออเดี๋ยวสิยกแก๊สอันนี้ซอยไปฮะ
แตกอะไรนี่
คือแตกวะ
รถติดหลาย
โอ้ว่าอยู่ในก็แตกติ
เออ
สร้างเป็นเนาะว่าอยู่ในก็แตก
มันติดด้วยค่ะคุมหลายโพด
จัดไปพี่น้องเลย
ยัดมันยัด
จัดหนักจัดเต็มฮะ
โอ้ใส่ในครัวของอยู่ของกิน
อันนี้
เป็นทุก
อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามมาก่อนเขาสิรู้ว่าอีหยังอีหยังอันนี้นางแดงฮะแก๊สอีหยังบ่ฮู้
ตักสอง
ไข่นี่ก็สามแตะมันแตกหน่วยหนึ่งรถเต็ดเนาะ
เนี่ยยัง
โดนแตกก็คิดก่อน
ออกไปคุณมียังไง
งานนั่งอ่ะ
ตาอยากมา
เดี๋ยว
เทมา
อันนี้หัวปีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นอ่า
ขนมรสดีแป้งนัวเกลือ
ขนม ขนมโรตีแป้งนัวเกลือปูมันพริก
เทมาทางไหนอะไรเห็นทางนี้ที่ไหนเออ
อันนี้หม้อหม้อเต้ากาได้ไว้ต้มน้ำร้อนเนาะ
จะยออยู่บ่นมนะเดี๋ยวคุณจะ
ใส่อ๋อยังออกให้เฮ็ดน้ำกันเด้ว่ามีหยังแหน่ หม้อแกงนี่ก็ต้มมาใหม่ซื้อมาใหม่หม้อแกงนี่
กระทะมีแล้วก็เลยเอา
กระทะมีแล้วก็เลยเอาหม้อนี่มาให้เขา
หม้อแกงบ่มี
หม้อแกงเขาบ่มีพี่น้องเลย
เอามา
ฮะ
ผัก
พวกตะหลิวอะไรก็ดี พวกซอสพวกตะหลิว ซอสนี่ก็โลนึงนี่
เตรียมมา
อันนี้คือ ยาเพิ่นให้ซื้อมหาหิ่ง
อ่าน ทาโท
ทาท้องลูก
ทาโลด
แล้วก็แซมบักนี่เอ้าซื้อไว้ตัวนี้ ในพักอันนี้ เพราะว่าเมียสิปลูกผักสิเฮ็ดสวนน่ะเด้อ ในพักนี่
ซื้อใหม่แล้ว
ซื้อมาให้แล้วครบเลยในนี่นะ เต็มในนี่นะมีทุกอย่างเลยในพัก ซื้อมาหลายปลูกเด้อบาดนี้เฮ็ดสวนเด้อพากันเฮ็ดสวน
แล้วปะ
ถั่วหมัก
จะได้เห็น
เอ้หมักถั่วหมักเขือ ผักชีไทยหรือหอมป้อมภาษาลาวผักกาดอันนี้ผักกาดโต๊ดเนาะบ้านเฮาเอิ้นน่ะบ่
แม่น
แต่ก็หมักพริก ข้าวโพด หมักเล่นคือมะเขือเทศภาษาไทยหมักแตงกวานี่เนาะ หมักโม ครบพี่น้องเอ้ย
ครบผัก
ครบคันเขาปลูกนี่มันเป็นเบิดนี่ก็
ทำสิกิน
พอได้ขาย
กินมาเบิดดอก
แม่นพอได้ขาย นี่ ขายก็ไปแขวนอยู่ข้างทางนี่ได้ขายทำได้ก็เอา รถเที่ยวไปเที่ยวมาหรือพวกแม่ค้าบ่ยากดอก เขามาหรอกแถวนี้นะเขาเข้าตลาดผู้ตลาดแกงกอกตลาดอ่าเมืองชนพวกแม่ค้า เขามาหาเขาแต่ว่า น้อย ถุงยางนี่เขาไว้ใส่ ส่วนอันนี้ แพมเพิร์สเด็ก ใส่เอฟเด็กแรกเกิด
มันเวียน
ซื้ออยู่แก๊ส
ซื้อของแก๊สมา นมอะไรเนาะ อืม นมแป้งนัว โรตีมา
รสดีเกลือเกลือก็อยู่หัน เกลือสี่ถุงอู้พอกินเป็นเดือนกินเป็นปีพุ่นละเกลือนี่
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้กินหลายกระเดกกระโดดหรอก เกลือนี่
ดีใจบ่ว่าแตง
ดีใจ
ยิ้มดูหันดีใจเนี่ยยิ้มไปได้ เออ
ดีใจอยู่
<laughs>
ว้าโธ่
ยิ้มบ่อยากออกเลย
เคยได้อยู่บ่
บ่ บ่เคยได้
บ่เคยได้เนาะ
โดย
บ่เคยได้แบบนี้คันไปหานี่สิได้ซ้ำนี่บ่ ไปหาจักมื้อจักเดือนจังสิได้ซ้ำ
บ่ได้
ไข่สามเตะ
อ่า
มันคือว่าเป็นเดือนพู้นแหละ
เป็นเดือน
โดย
อย่าเว้านะเป็นเดือนยังบ่ได้ดาวแตงเลยไข่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
เดี๋ยวไปตั้งอะไรมื้ออะไรสองแสนนะ
อ่า จะไปเท่าใดมื้อก็สองแสนยังบ่ได้ซ้ำนะ เอาคูณขึ้นไปเนาะปาดโถเฮ้ยบ่เฮ็ดคุของข่อย
แม่ใช่ปะอ่ะ
หัวปี
ใช่
ที่จริงอ่าชุดนี้นะเพิ่นให้มีปลาขอนำแต่ว่าปลาขอนี่บ่าวลาวมอบไปก่อนหน้านั้นแล้วคลิปหนึ่งเนาะคิดว่าสิบ่เจอผัวเพิ่นแล้วก็ให้มีไก่นำอีกตัวหนึ่งไก่นี่สิเอาเงินให้แล้วก็ไปซื้อสิเอาเงินให้ไปซื้อไก่แสนหนึ่งตัวหนึ่งซื้อมาเฮ็ดให้เมียเจ้ากินเด้อ
ย่านอัน
โดย
จะซื้อได้หลายโตจังซื้อแล้วแกงหัวปีอันนี้นะขนมให้ลูกเจ้า กับนมนะเด็กนม
เอาลงมาไปโลดนางแดงลูกนะ
อืม
เอาลงมาลงมา
เอามาลงมาอุ้มใส่ตักโลดคันว่ามันบ่อยู่อันนี้สิเอาเงินให้มานั่งนำกันอยู่พี่สิเอาเงินให้ไปซื้อไก่
อะไรลงมา
เออลงมานั่งอยู่พี่เอาเงินให้ไปซื้อไก่แสนหนึ่งตัวหนึ่งเฮ็ดได้ได้เอาเฮ็ดได้ได้เอาเออเอาห่วยอันนี้คือซื้อไก่เด้อถือไว้ถือไว้ลูกจะได้จบคลิปแล้วสิให้ไปซื้อไก่ฮะ
ของไกล
คือบ่ใส่ถุง
บ่จะน้อย
สมบ่มี
ยันจุกไปจุกมา
เฮ็ดเหียอีก
โอ้ยปานนั้นบ่เฮ้ย
โดย
แสดงว่าบ่ได้ถือบ่ได้ถือเงินนั่นแต่พ่อ
เฮ้ยนี่นะ
อืมดีแล้วให้เมียถืออ่าเตออาเลียเบิ่งกล้องหนึ่งสองสามเอ้ยเนาะดีใจนำซุมเจ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจัดหนักจัดเต็มให้บ่คิดว่าสิได้ขนาดนี้เนาะบุญล้นทับอีกแล้วบาดนี้บุญล้นทับนางแดงกับผัว
เมียถือ
อะไรอะนายพักนะผู้เจ้าว่าสิเฮ็ดสวนน่ะ
เฮ็ดเด้อบาด
เฮ็ดอ่า
ผักครบเลยเด้ถั่วมักแตงพริก
ปลูก
มักโม่
อันนี้ผู้เขาอยากได้นี่บางคนยังบ่ได้นะผู้จมอยากได้นายพักนี่
ลูกหาเด้
เออยังบ่ได้นะอันนี้คือผู้บ่ได้จมนี่ผู้ใหญ่เพิ่นจัดให้เลยคือ
ได้ดิ
ลูกหาเนี่ยอยากได้
แม่นคือเพิ่นอยากให้มีแบบเขาเรียกว่าแนวใดก็มีแนวกินแนวใช้ในเรือนมีแนวเฮ็ดแล้วก็
เพิ่นอยากให้มี
มีต้นทุนมีรายได้เออ
มีรายได้ เหลือกินก็พอได้ขายแบบนี้เด้
เพิ่นแนะนำอีกได้ว่าเฮ็ดตูบอยู่หน้าเรือนนี่เอาไปห้อยไว้ไปแขวนไว้ ให้ให้คนเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ถามซื้อ
ซื้อ
ผู้เขาบ่มีหั้นนะ
เขาบ่ได้ปลูก
แม่นแต่ถ้าว่าคันเราปลูกหลายอีหลีน่ะบ่ยากแถวนี้คิดว่าพวกแม่ค้านี่เขาต้องมาติดต่อเอาโลดคือยายน่ะเรามาขายตลาดน่ะเราต้องซื้ออยู่แล้วเราไปส่งให้แม่ค้าต่างหากเด้อยู่ตลาดพวกผักหั้นนะเป็นผักเป็นหมากไม้เรือนนั่นแหละพวกหมากพริกมะเขือหมากถั่วน่ะหมากแตงน่ะ
เขาก็ซื้อ
อืม <coughs> ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ดีเนาะแม่น้องอามานคือเก่าเด้อนางแดงนี่แหละชุดใหญ่เพิ่น
ไม่ใช่
บ่ได้มีเท่านี้ไดเพิ่นยังฝากมาแบบสมทบซื้อดินอีกไดอืม
อันนี้
ซื้อดินเฮ็ดเรือนอีก
โอ้ไหมเออ
นอนนอนนอนเปลบ่ฮะ
เดี๋ยว
เออ
เป็นอันนี้ได้หมอหน่อยๆ
อ๋อนอนเปบ่ตกดอกเนาะมันยังบ่ดีนั่นน่ะดอก
ยังเป็นไง
มักพริกก็ซื้อมาให้นี่พริกแห้ง
<laughs> บ่ตก หมอใหญ่ค่ะเป็นผิด
อืมพริกก็หมากบักใหญ่นมนี่คือนมนี่จืดนี่เพิ่นซื้อมาให้ลูกสาวเจ้าได้
รสหวาน
รสหวานเนาะรสหวาน
หือ
นมมันน่ะเดนมาร์กนมไทยเดนมาร์กนี่รสหวานซื้อมาให้นางเต็มอันนี้นะนางเต็มบัดบ่อยู่พี่น้องเอ้ยไปโรงเรียน
มาก็นั่งก็ได้กินคือเก่าเลย
เจ้าก็อยากบ่นมมื้อหน้าสิซื้อเข้ามาให้บำรุง
หลายอย่าง
อยากอยู่บ่
นมที่เคยซื้อมาให้ดิ
กินหมดนะ
แซ่บอยู่ว่าตอนนั้นของแพงได้นะ
เออมื้อหน้าสิซื้อนมเข้ามาให้แม่บัดนี้
นมบำรุงเลย
เพราะว่ามีอยู่ดอกงบผู้ใหญ่เพิ่นอ่าสมทบเข้ามาอยู่บำรุงแม่นะนะ
ใช่
ไปอุ้มมาโลดอุ้มลงมาโลดให้มันมาตากลมอยู่หลุมนี่โลด
กูมือได้มานี่นะ
เออ
บ่ได้อันนั่นเลย
ไม่ได้มาเลยนอนซื่อ
นั่นเลยพอมาฮอดนี่แม่เทพบ่ได้นั่นพุ
เอา
อืม <coughs> ไข่ก็หน่วยใหญ่เนาะ
อืม
โอ้
ยังไง
บ่าวแตงก็กินอยู่บ่ไข่นี่
อืม
เฮ็ดให้ได้กิน
เจียว
คู่
คั่ว
โด
ถ้าลูกมันมาเจียวหัวลูกมาเจียว
แล้วก็
แปลกเนาะอยู่ข้างในยังแตกเสยขนาดเฮาไว้อยู่ในรถเด้นี่เพราะว่าทางมันบ่ดีเด้มันเต้นยงงี้ยงงี้อยู่
ทางโอ้ทางอันนี้มันไปลำบากอีหลี
อืม
โตโตนั่นมันแตกนะออกมากินก่อนลูก
มันสิกมันฮ้อนอยู่
สิได้จักเดือนนี่ไข่สามแตะแตะสามสิบหน่วย
คิดว่า
ลายอยู่
หลายหลายเดือนหรือว่าหลายมื้อ
<laughs> ลายมืออยู่
อ่าเว้าตรงๆเด้อเฮ้ยอย่าไปเว้าว่าหลายเดือนเด้หลายมื้ออยู่ว่าสิ
ลายมืออยู่
ถ้าเฮาเนี่ยได้เป็นเดือน
เป็นเดือนคือบ่าวลาวเนี่ย
เป็นเดือนสองเดือนเอาตรง
เพราะเพราะว่าเราบ่ได้กินตลอดเนาะ
แตะแตะหนึ่งกับครึ่งเดือน
เออบ่ได้กินคุมื้อนะบ่แม่นได้กินตลอดบ่ได้กินคุมื้อ
สองสามมื้อ
อันนี้ก็คือกัน
เจียวเท่านึง
อืม
ส่วนว่าสองสามมือกินเท่านึง
เออมันลงมาอยู่นำมันมาตากลมเนี่ยมันมันจั่งสิโตฟองออกมันสิได้ใหญ่ไวๆ
ถึกแดดถึกลม
ถึกแดดถึกลม ภูมิต้านทานมันก็สิได้ เออได้ได้แข็งแหน่
ที่เต็มหดเฮือนหมดเลยเนาะบาทเนี่ยเนาะเดี๋ยวจะมันเหมือนไหวไปเลยเพราะว่า
มันจะตาย
<coughs> แม่น้องอามาน แฟมเพิร์สเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ แปดแพ็ค เพิ่นว่า
เออ
แพมเพิร์สให้ลูกเจ้า
ใส่เล็กน้อยดิ นี่สิบเก้านี่
มีแปดศพหรือว่าแปดห่อหั่นแหละ อะไรซื้อเป็นแก๊สเลยเพราะว่ามันมีอยู่พอดีแปดอันในนี่เพิ่นน่ะ แม่นบ่เนาะฮอดแปดอันบ่บอก เออแม่นเลยเนาะนี่ล่ะหนึ่งคูณแปดนี่เด้
สิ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 เถียงเขาอีกบ่
<coughs> เด้อคือ แม่น้องอาม่านี่เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นฝากเงินมา อันนี้สิ อ่าเว้าทั้งเบิดทั้งมวลน่ะ แปดพัน แปดพัน บาทเด้อ อ่า แปดพัน บาทแล้วแบ่งออกมาซื้อข้าวซื้อของ นี่แหละพวกนี้
ที่เหลือแล้วก็สมทบไปเพื่อน
จำ อ่าจำนวนหนึ่ง <coughs> และเหลือสมทบเฮ็ดเรือนบาทนี่ ที่จริงเพิ่นว่า เพิ่นสิมาปิด อ่าราคาที่ว่า อ่าที่ดินนั่นแหละยังบ่พอ สามพัน น่ะเพิ่นว่าเอาไปปิดเลยตัวนี้ไปซอยถ้าถ้าพอแล้วก็เอาไปสมทบเป็นเรือนได้เลยเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ เงินจำนวน แปดพัน น่ะ เพิ่น แยกออกมาให้บ่าวลาวน่ะห้าร้อยให้ลูกบ่าวลาวสองคนน่ะห้าร้อยเด้อเพิ่นว่านะก็เหลืออยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนี่ เจ็ดพันห้าร้อย นี่คือดึงมาซอยชุมเจ้าหั้นนะเข้าใจบ่ อ่า แต่เงินทุกบาททุกกีบก็อยู่นำบ่าวลาวเบิดนั่นแหละสิไปเอาไปรวบรวมแล้วก็ไปบริหารซื้อ อ่าเฮ็ดเรือนต่อแหละซื้ออุปกรณ์ซื้อไม้ซื้อตอก เนาะถ้าว่ามันพอไม้ตอกของตาแล้วก็รวบรวมค่าสร้างต่อหั้นนะ
แล้วเขาสิเอาเท่าใด
เพราะว่า เพราะว่าค่าสร้างนี่เรายังบ่ฮู้เด้ว่าเขาสิเอิ้นมาเท่าใด
เดี๋ยวแต่ ยังฮู้ว่ารายละเอียดเลย
แต่ซื้อของนี่ก็ เบิดไปหลายเติบเด้พี่น้องเอ้ยเนาะหาแจ้งเพิ่นไป
หลายล้าน
เบิดหลายล้านเติบเลยซื้อของนี่ก็
จะได้หลายล้าน ของมันแพง
ก็เฮาก็ไล่ให้เพิ่นเบิ่งแล้วว่าของส่ำนี้ส่ำนี้ประมาณส่ำใดหั้นนะเนาะทางแม่น้องออกมาเพิ่นก็รับรู้ไปแล้ว
รวมหมดแล้ว
บ่คิด บ่ฝันว่าสิได้ส่ำนี้
กินพากันกินอยู่บ่รสดี กินกันอยู่บ่
ให้กินเด้อ
ฮะ
เจ้าสิได้มีเหือมีแฮงได้เบิ่งหน้าเหลืองจนโลดอยู่ฮะ
หาเรื่องน่ะ
เออหน้าเหลืองหน้าซีดเด้อนางแดง เจ้าว่า มันบ่ได้คือตอนนั้น ที่ว่าได้ลูกใหม่ๆแล้วพาไปฉีดยงฉีดยาหั้นนะก็มาตอนนั้นแบบมันหันมันแห้งเลย พอเขามามื้อนี้ประเทศ อีลอยปล่อยแอนะเฮ็ดคือคนบ่มีเหือมีแฮง
เดี๋ยวกินข้าวกับจำหัวสิไข่ จำหัวสิไข่เนี่ย
คำคำเว้าคำจาก็ จนสิบ่มงขี้ซบขี้ปากอิหยังหั้นนะ
เสียแนวเนาะ
อืม
กำลังว่า
เป็นหยัง คำตา
กำลั หลายแบบแบบนี้แหละ
อืม
อาหารก็กินบ่ได้อันนี้กินบ่ได้เมื่อย
เหลือแต่ไก่เด้อครับแม่น้องโอมานไก่นี่คือให้เงินเพิ่นไปซื้อแล้ว
ซื้อเอง
เออซื้อเอง ส่วนว่าปลานี่ยังสิซื้อให้เขาเขามาให้อีกอยู่รอมื้อหน้าพู้นแหละ
เออ
<coughs> เพราะว่าปลายังบ่ได้ครบตามจำนวนเด้ รอมื้อหน้ามื้อนี้ก็ซื้อเข้ามามีเบิดบัด กินนำบ่ทันมันสิตายก่อน
เอาเลยนะซื้อมาอะไร
อันนี้สิใส่เลยซะบ่เด็กน้อยนี่แพมเพิร์สนี่
เอาใส่อยู่หั่นเด้ค่ะ
ใส่คือกันบ่นั่นก็เด้
อืม
เออ ซื้อของเวียดบ่
โดย
อืม เอาคือได้ใส่แพมเพิร์สเลย
ซื้อมาใส่อยู่หั่นเดียว
เออผ้าอ้อมบ่ไหวบ่มันเที่ยวแต่ขี้แต่เหี่ยวบ่
มันหนาวอากาศเย็นมาเนี่ยนะโอ้ยเจ้าบ่ไหวได้
อืม <coughs>
มันยังเป็นผื่นบ่
เออๆๆ
สอง
คือแดงๆกระตู
ทารกแรกเกิด
จะทาแป้งให้อยู่บ่
ยังบ่ได้ฮอดเดือนเดะนี่น้องอันคำตานี่
เป็นผื่น เจ้าสิว่าบ่ได้ใดเต็มเบิดหลังนะ
เออ
ฮะดิ ฮะ
<coughs> มันนอนหลายบ่
บ่เด็กน้อยแบบนี้แหละ
อืม
ใหม่ มันจะเป็นผื่นบ่
โอเค
เออ
เว้าหลายอย่าห่างได้สิได้จบคลิปก่อน
จิบตาเลย
<coughs>
ปาก
จบคลิปแล้วก็ สิเอาแนวใดต่อก็เอาบัดนี้
ไปตาม
บ่ให้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำก่อน
จังไป
จั่งไปตาม กินปลาข่อน่ะก่อน
สิตายก่อน
เออจั่งให้กินข้าวกินน้ำแล้วจั่งให้ผัวน่ะไปตามสร้างมาหาบ่าวลาว เด้อ เอาบัดนี้นบมือขึ้นขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นแม่น้อง อามาน
แม่น้องอามาน
แม่น้องอามาน
อยู่ประเทศไทย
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 เว้าไปบัดนี้
ให้อยู่ดีมีแรง
ให้อยู่ดีมีแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
ให้มันทำ
โดย
ให้ร่ำให้รวย
ให้รับให้มา
สาธุ
สาธุ
บ่ลาบ่เพิ่น
บ่าวลาวบ่เพิ่น
เอ้ยไล่
และเอ่ยลาย
ให้อยู่ดีมีแรง
ให้อยู่ดีมีแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ร่ำให้รวย
โดย สาธุสาธุเนาะ ซุมเจ้าก็คือกันเนาะให้อยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนคือกันให้มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฮักเพิ่นแพง เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะให้เฮือนแล้วไวๆเนาะช่วยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮือนหลังใหม่ไวๆ หลังใหม่หลังงามกว่าเก่าเลยเฮ้ยเนาะเอาสำบายดีสำบายดี
สบายดี
โดยโดยอ่ะสำบายดีเอาลูกขึ้นไปโลดบัดนี้ก็ขนของไปไว้แล้วก็ ดังฟืนดังไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอาเอาไม้มาบัดนี้ เอาไม้คือดับได้ยินเสียงอยู่บ่นี่ ดับเบิดสองหรือบ่ได้เปิดไมค์บ่ หรือแบตเบิดบ่
อันนี้มันก็หูอยู่นี่นะนี่
บ่หาก็เปิดลองเบิ่งอ่ะพี่น้องเอ้ยก็ตามนั่นแหละเนาะแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเอ้ยเนาะมอบหมายหน้าที่เอ่อเป็นสะพานบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ซื้อเข้ามาครบตามจำนวนพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะอันเด้เงินก็จักหน่อยก็ลืมไม่เป็นเน็ตเลยนะ ก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวและก็ครอบครัวนางแดงอ่าบ่าวแตงนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยพี่น้องเอ้ยเนาะไม่เจ็บไม่จนเนาะบ่ให้ของให้ค่าเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้เจริญเจริญเนาะก้าวหน้าก้าวไกลพี่น้องเอ้ยสิ่งสำคัญก็คือให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเบิดครอบครัวเด้อแม่น้องอามานเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี